เมื่อวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายทวีพงษ์วิชัยดิษฐ ผู้ว่าการการเคหะแห่งชาติ พร้อมด้วยผู้บริหารระดับสูง และผู้ปฏิบัติงานการเคหะแห่งชาติที่เกี่ยวข้อง ร่วมส่งมอบห้องปฏิบัติงาน ให้กับฝ่ายการบัญชี ในการใช้เป็นพื้นที่ปฏิบัติงานของสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินประจำการเคหะแห่งชาติ เพื่อสนับสนุนการตรวจสอบงบการเงินของการเคหะแห่งชาติตลอดทั้งปี รวมถึงการให้คำปรึกษาและข้อเสนอแนะเพิ่มเติมแก่ผู้ปฏิบัติงาน รวมทั้งยังเป็นการส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม และธรรมาภิบาลที่ดีขององค์กรต่อไป ณ อาคารสอง ตึกแดง สำนักงานใหญ่การเคหะแห่งชาติ
ค่ะก็สำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินนะคะในในฐานะของผู้ใช้พื้นที่นะที่ได้รับมอบ ห้องทำงานมานะคะก็อยากกราบขอบคุณท่านผู้ว่านะคะแล้วก็ทางการเคหะรวมถึงท่านผู้บริหารทุกท่านนะคะที่ให้ความอนุเคราะห์ห้องในการทำงานทำไมเราถึงต้องมีห้องประจำที่ การเคหะเป็นเรื่องราวนะคะเนื่องจากว่าในการตรวจสอบ งบการเงินของการเคหะซึ่งเป็นรัฐวิสาหกิจขนาดใหญ่เนาะก็มีทั้งงบประจำปีงบไตรมาสซึ่งเหมือนกับว่าน้องของเราที่เข้ามาตรวจสอบผู้ตรวจสอบค่ะก็จะต้องนั่งตรวจตลอดปี มันก็เพราะว่าพอถ้าทำเสร็จในแต่ละไตรมาสเราก็จะเป็นผู้สอบทานในตลอดจนถึงงบเมื่อสิ้นปีนะคะเพราะฉะนั้นในการที่มีห้องประจำที่นี่ก็จะง่ายต่อการให้ข้อมูลในการสนับสนุนข้อมูลในการสอบทานงบรวมถึงการตรวจสอบแล้วก็สามารถให้คำปรึกษาหรือข้อเสนอแนะในระหว่างที่ท่านปฏิบัติงานในช่วงเวลาปีปัจจุบันได้อันนี้ก็จะเป็นความสะดวกเนื่องจากว่าโดยตัวสตงเองก็จะแบบ มีหลายหน่วยงานที่ต้องรับผิดชอบแล้วก็ต้องมีการเคลื่อนย้ายไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าสำหรับการเคหะเองเนี่ยเราจะนั่งประจำอยู่ที่นี่เลยเนื่องจากอย่างที่อย่างที่ทราบว่าภารกิจในการเบิกจ่ายภารกิจของรายได้ของท่านค่อนข้างมากกว่าหน่วยงานอื่นๆค่ะ